สวัสดีครับผมRAT_THAI Channel นะครับ บริเวณตอนนี้อยู่บริเวณแถวแถวหนองแดนะ จุดจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกนะ และอยู่ติดทางรถไฟ รถไฟมาพอดีครับ ได้โอกาส ถ่ายรถไฟเลย <laughs> ขบวน ด่วนดีเซลรางที่ 75 ครับกรุงเทพอภิวัฒน์หนองคายครับ บริเวณนี้ทางรถไฟอยู่ข้างหน้านี้ มันจะเป็นตัดแบบเฉียงๆนะ รอขบวนรถไฟผ่านก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูตัวแบบนะ มันก็จะอยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับแล้วก็ในแบบเนี่ยมันทำเป็นทางรถไฟยกระดับ สร้างข้ามนะแต่ว่าของจริงน่าจะไม่ได้ข้ามหรอกครับผมว่าไม่น่าจะทันหรอก นะปี69น่าจะยกไม่ทันนะเพราะว่ามันจะ EA ตอนแรกคือมันจะสุดแค่ประมาณจริงๆอ่ะทางยกระดับอ่ะในฉบับ EA ที่แรกอ่ะมันไม่ได้ข้ามถนนมิตรภาพด้วยนะคือบริเวณด้านหลังผมเนี่ย จะถึงแค่ประมาณจุดกลางๆของหนองแดเท่านั้นเองนะครับเป็นทางลาดลงแล้วนอกนั้นก็เสมอระดับพื้นถนนนะ สลับพื้นดินแล้วนะครับฉะนั้นก็ จะไม่ได้ข้ามยกข้ามไอตัวเนี่ยถนนมิตรภาพบริเวณนี้ นะครับ จุดตัดทางรถไฟตรงถนนมิตรภาพเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณสัก3ที่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะนับตั้งแต่สระบุรีมาก็จะมี ที่ ถนนมิตรภาพเหรอ น่าจะตัดที่ ตัวเมืองพลนะเมืองพล แล้วก็ 75ครับ น่าจะเป็นที่นครราชสีมานะครับนครราชสีมา แล้วก็ที่นี่แหละอุดรถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับที่ถนนมิตรภาพกับทางรถไฟมันตัดกันนะครับแล้วก็ที่หนองคายนะครับแต่ที่นครราชสีมาก็รู้สึกว่าจะเป็นทาง รถยนต์ยกระดับไปแล้วที่นครราชสีมาก็น่าจะเป็นทาง รถยนต์ยกระดับข้ามไปแล้ว ที่อุดรเนี่ยยังเป็นเสมอระดับถนนอยู่นะครับระดับดินอยู่นะครับ ที่เมือง ที่หนองคายหนองคายก็ ยังเสนอระดับถนนอยู่แต่ว่าเขามีทางสร้างทางรอบเมืองนะเลี่ยงเมืองที่ยกระดับข้ามนะตอนนี้ก็ถ้าแล้วเสร็จก็น่าจะไม่ได้มีแล้วก็เหลือแค่จุดนี้จุดเดียวฉะนั้น ก็ ทางยกระดับเลี่ยงเมืองเอ้ยโทษทีทางยกระดับรถไฟทางคู่นะที่ของอุดรที่ก็จะมีการแก้แบบเนี่ย น่าจะยกข้ามตรงนี้ด้วยนะครับรู้สึกว่าเหมือนเขาจะทำยกข้ามตรงนี้ด้วย จะไปสิ้นสุดตรงบริเวณ ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นเนาะประมาณนี้ข้ามทางรถไฟไปอีก เลยจากตรงนี้ไปก็น่าจะเป็น สถานีไฟหนองตูมในอดีตนะ แต่ตอนนี้ยกเลิกแล้ว นะครับ ตรงนี้บริเวณ หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะผมก็แยกเดินไปดู มองไม่ค่อยชัดนะ575นะ575สถานีอุดรเนี่ย569น่าจะไม่ผิดนะ569นะครับก็ห่างจากสถานีอุดร ประมาณจากนี้นะ6กิโลแล้วก็น่าจะไปยกไปข้ามจากตรงนี้ไปอีกประมาณสัก 400-500 เมตรถ้าลงนะครับเพราะว่าเลยไปข้างหน้าอีกมันจะมี เครื่องกั้นนะแต่ว่าน่าจะลงทันบริเวณน่าจะลงแถวๆตรงอดีตสถานีหนองตูมมันต้องเดินข้ามไปนู่นเนาะถ้าใครอยากจะรู้ว่าอดีตสถานีรถไฟหนองตูมอยู่ตรงไหนก็ลองไป search ดูในช่องผมก็ได้ผมเคยไปรีวิวอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ รื้อออกหมดแล้วครับเหลือแต่ขอบชานชาลาแล้วนะครับประมาณนี้ ส่วนจุดที่ยกมาเนาะเมื่อวานผมไปรีวิวแล้วอยู่ที่กิโลเมตร564น่าจะเลยไปอีกสัก1กิโลเมตรก็63 ถึง75ก็10กิโลอะนะครับ10กิโลกว่าๆเลย10 60 63 75 12 13โลประมาณนี้นะถ้ายกตามแบบใหม่เนี่ยโอ้โหค่อนข้างไกลนะค่อนข้างไกลพอสมควรไปทางยกระดับ10กว่าโล น่าจะ ไกลกว่าขอนแก่นนะน่ารู้สึกนะถ้ายกมาเนาะปกติคือมันจะยกมาถึงประมาณเนี้ย บริเวณด้านหน้ามันเป็นทางรถไฟเนาะมันก็น่าจะอยู่ประมาณกลางๆนู้นแหละเท่าที่แบบเดิมที่ผมดูนะ แต่นี้คือแบบใหม่ที่เขาจะมีการแก้กันเนี่ยก็คือจะข้ามตรงนี้ด้วยจุดเนี้ยเท่าที่ผมเคยสำรวจเนี่ยเคยอ่านดูเหมือนเขาจะทำเป็นทางถนนยกระดับนะแต่ว่าถ้าทำทางรถไฟยกระดับแล้วถนนก็ไม่น่าจะยกระดับแล้วนะครับ โอเค ส่วนใครอยากรู้ว่าเนี่ยหนองแรมันอยู่ตรงไหนก็อยู่เนี่ยแหละครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยคือที่ชาวบ้านหรือคนในพื้นที่เขาเรียกกันว่าหนองแดก็จะเป็นจุดเนาะ ก็มีถนนมิตรภาพนะถนนมิตรภาพจริงๆภาพมันต้องกลับไปอีกทางหนึ่งนะถนนมิตรภาพจริงๆมันจะอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ซ้ายมือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่ถ้าภาพนี้ก็คือ อันนี้ไปทางหนองคายอันนี้กลับมาทางอุดรเนาะประมาณนี้ ก็จะ เป็นการ จัดงานพืชสวนโลกนะครับ ในปี 2569 2570 นะ ก็จัดอยู่ประมาณสัก 2-3 เดือนประมาณนี้บริเวณนี้ มีสภา อะไรเนี่ยสภากาชาดไทยอยู่บริเวณนี้ด้วย อุดรธานี ก็แวะมาถ่ายให้ดูครับบริเวณนี้ จุดจัดงานพืชสวนโลกแล้วก็น่าจะเป็นจุด ที่จะเป็นทางยกระดับ ที่จะมีการยกลงมา ของอุดรนะทางคู่รถไฟทางคู่อุดรบริเวณนี้นะครับมันจะมาลงเนี่ยบริเวณ ทางด้านนู้นเลยไปนะครับเลยไปด้านนู้นอีกประมาณสัก 400-500 เมตรประมาณนี้เนาะ ส่วน บริเวณนี้รู้สึกว่าเขาจะมีจัดเป็นสวนสาธารณะอะไรก็เดี๋ยวรออัปเดตกันนะผมไม่พูดถึงอันนั้นแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ส่วนตรงนี้คือถนนมิตรภาพขวามือไป หนองคายส่วนซ้ายมือนี่ก็คือเข้าอุดรครับผมก็แวะมาถ่ายครับ จุดตัดทาง รถไฟ ถนนมิตรภาพแล้วก็จุดจัดงานพืชสวนโลกนะอยู่บริเวณตำบล หนองแด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ